มันคือน้องชายของผมเราก็อุตส่าห์หวังดีสอนมันทำ YouTube สอนมันตัดต่อมันดันมาหักหลังผมใน stream นะครับพี่จะต้องเอาชนะมันด้วย M500 ถอดปืนถอดอาวุธถอดทุกอย่างถอดเกราะด้วยมา นี่ไงจูบ
First blood.
จูบจูบหน้าดูไว้ปลาทูไปดิ <laughs> หนึ่งหนึ่งเซิง ไอปลาทู มันคือน้องชายของผมเราก็อุตส่าห์หวังดีสอนมันทำ YouTube สอนมันตัดต่อมันดันมาหักหลังผมใน stream นะครับก็คือว่าน้องปลาทูเนี่ยเขามาดัก stream แกล้งผมทุกคนครับตอนนี้ไอ้ปลาทูมันบอกคนดูว่าถ้ามันมีคนติดตามถึง 150,000 คนมันจะเปิดเสียงจริงของมันและถ้าคลิปมันมีคนดูถึง 100,000 มันจะยอมเปิดเสียงจริงทุกคนครับเข้าไปกดติดตามมันซะผมจะได้เอาเสียงจริงมันมาประจานในช่องผมคือบางทีมันอาจจะถึง 150,000 sub แล้วมันเหลี่ยมมันอาจจะแบบลีลาผมจะเอามาเปิดเองคือมันถึงปุ๊บผมจะเปิดปั๊บเพราะฉะนั้นทุกคนกดติดตามผมไว้และกดติดตามมันให้ถึง 150,000 sub ผมจะประจานมันเพราะว่าเหมือนที่มันประจานผม <laughs> พี่เด็กอุตส่าห์ทุ่มเทความรักความห่วงใยความจังไรความโง่ความเง่าให้ทำไมถึงจะ ความฉลาดทำไมถึงทำกับพี่แบบนี้ก็นะครับทุกคนครับอย่าลืมนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาเอาคืนไอ้น้องปลาทูแต่ว่าวันนี้มันไม่อยู่ผมก็ต้องรอว่ามันจะมานะครับทุกคนครับก็จะรอวันพรุ่งนี้มันลืนนี้เลยนะครับผมจะเล่นมันทีเผลอมั่งคือเล่นแบบให้น้องปลาทูไม่รู้ว่าผมอัดคลิปอยู่อ่ะผมเข้าไปเล่นกับมันก็คือผมมันรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าน้องปลาทูอ่ะไม่ได้อัดคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเข้าไปเล่นสนุกสนุกผมจะทำคืนบ้างผมจะเข้าไปเล่นกับมันแล้วโดยที่ผมเนี่ยจะไม่บอกน้องปลาทูนะครับว่าผมอัดคลิปทุกคน อ่ะโอเคครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมไปกดตามน้องปลาทูด้วยน้องปลาทูเป็นคนนิสัยดีน่ารักนะครับทุกคนครับแต่ว่าบางทีเนี่ยเขาก็มาแกล้งผมนะอ่ะโอเคทุกคนวันนี้ผมจะเอาคืนน้องปลาทูลุยกันเลยครับทุกคนครับ ต้องชนะ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมเนี่ยได้ข่าวมานะครับว่าปลาทูนะครับอยู่ใน Discord กับบอยนะครับผมตอนนี้เนี่ยเขากำลังแบบเล่นกันอยู่เลยนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยเข้าไปไม่ได้นะครับเผื่อไอ้ปลาทูเนี่ยมันใช้เสียงจริงมันอยู่นะครับผมปกติแล้วนะครับน้องปลาทูน้องของผมเนี่ยเขาจะใช้แบบโปรแกรมปลอมเสียงนะครับผมในการเล่นนะครับทุกคนแล้วผมจะโทรนัดบอยนะครับแล้วก็ท้าไอ้ปลาทูนะครับทุกคนครับให้บอยเป็นสายอยู่ใน Discord นะครับทุกคนครับ ฮัลโหลบอยเอ็งอยู่กับปลาทูใช่ไหม
ใช่
มันใช้เสียงจริงมันอยู่ปะหรือมันใช้โปรแกรมปลอม
มันใช้เสียงจริงมันอยู่ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะบอกมันดีว่าพี่เนมจะเอาด้วยอ่ะแก้แค้นที่มันไปดัก stream พี่อ่ะเอ็งคอยฟังมาหน่อยนะว่ามันร้องยังไงบ้าง
ได้พี่
บอกมันว่าพี่เนมไม่ได้อัดคลิปแค่จะมาเอาคืนเฉยๆ
อ๋อบอกกันว่าพี่เนมทักแชทบอกว่าให้พี่เนมมาจะมาหนึ่งหนึ่งกับปลาทูอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเอ็งคุยกับพี่ไว้เป็นสายให้มัน
โอเคได้ฮัลโหลปลาทูเออพี่เนมว่าจะดวลด้วยอ่ะมึงเข้าห้องมาเลย
บอกมันว่าพี่เนมไม่ได้อัดคลิป
ฮัลโหลปลาทูพี่เนมไม่ได้อัดคลิปนะ
โอเคครับทุกคนครับมา ปุ่ม E ผมพังว่ะทุกคนผมไป stream GTA มาทุกคนแล้วปุ่ม E ผมมันหลุดออกมามันเจ๊งเลยเนี่ยอุ้ยผมตั้งไอวอลตัว E ด้วยไม่เป็นไรต่อให้น้อง
First blood.
แค่นี้เหรอมันบอกว่ามีแค่นี้เหรอ <laughs> เมื่อกี้เหมือนมันจะยืนรอปะ
ไอ้เหี้ย ไม่รู้แต่ยังไม่ทันอะไรเลยกูตายแล้ว
เมื่อกี้มันยืนรอเลย <laughs> มันยืนรอ
ไอ้บอยมันฝึกกับเองมาตลอดเลยปะเนี่ย
ใช่แต่เมื่อกี้มันยืนรอนะเมื่อกี้ ผมบอกแล้ว <laughs> ระวังนะเกรียนพี่โอเคเดี๋ยวผมไปดู stream มันต่อพี่มันโม้ใหญ่เลยอะตอนเนี้ย
โอเคโอเค
โอเค
ไอเด็กนี่
First blood.
งงไปเด้ก็งงไปดิ
มันร้องพี่เดมใช้สคริปต์มันว่า
<laughs> ก็งงไปดิครับไอ้ปลาทูช็อตนี้บอกเลยใครๆก็ล่วงอ่ะใครๆก็ร้องอ่ะร้องมาร้องกลับ
มันซื้อลูกซองแล้วพี่รอบนี้ไอ้ปลาทูมันซื้อลูกซอง
โอเคเวลาทำไมเวลาเราชนะใครได้เราต้องผมก็มาดีก็มาดิด้วยงั้นผมจะเปลี่ยนใหม่เป็นก็ไปดิ ตึงแค่ไหนวะ ฮะปลาทู
First blood.
อะไรว่าอุ้ยแดงเถือกเลย
โอ้โห โหดโพดมันตึงยังตึงวะ
มันบอกว่า มันขี้โม้บอกว่าเอ้ยนี่แค่40%เองนะตายแล้วเหรอพูดแบบเนี้ย
ไอ้แต่ตอนมันคุยกับพี่มันคุยดีนะ
เป็นอะ มันคุยกับผมมันเกลียนมันเกลียนกับผมเออจะตีกันพี่ก็ขอที่มาคุยกับมัน
เด็กเรียบร้อยเด็กเรียบร้อยเด็กเรียบร้อย อยู่นี่กวนเหรอ
มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะหลบในบ้านแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะออกไปนะบอยเดี๋ยวพี่จะออกไปนะ
ตอนนี้มันมองจากบ้านฟาร์มอยู่เลยมันเห็นแต่ไอ้วอลมันกำลังมองบนหลังคาบ้านฟาร์มอยู่ตอนนี้มันกำลังมองหน้าต่างบ้านฟาร์มเพราะว่าพี่ดีพี่เข้าบ้านฟาร์มใช่ไหมเมื่อกี้
จะเหลี่ยมเหรอฮะ
มันกำลังร้องทำไมไม่ออกวะสักทีวะ
ไอ้บอย
ไปไหมพี่
พี่มาร์กหลังมัน
มันยังไม่รู้เลยมันยังยืนนี่อยู่เลย มันยังนั่งหลบๆอยู่นี่เลยเนี่ยพี่ มันยังอยู่หน้าต่างบ้านฟาร์มอยู่เลยพี่ ว้า พี่มันตกใจพี่มันร้องพี่
อุ้ย อุ้ย
First blood.
มองฟ้าเลย โอ้ยมันตึงจังวะบอย
มันบอกว่าทำไมไม่ยิงกูวะมันพิมพ์หาผมแบบเนี้ย
เอาก็ไม่เหลี่ยมไงเราไม่ได้มาทำคลิปแกล้งไงไอ้นี่ไอ้เด็กนี่แม่งเอ้ยแต่พี่เข้าใจอยู่พี่เล่นกับมันพี่ก็ไม่ค่อยได้ชนะมันหรอกแต่ว่า
มัน ตกใจมันกรี๊ดแตกแล้ว
บอยฟังพี่นะวันนี้พี่จะเอาศักดิ์ศรีพี่เป็นเดิมพันว่าพี่จะต้องเอาชนะมันให้ได้เอาจริง
ตอนนี้มันบอกว่าตอนนี้มันบอกว่าไม่เล่นลูกซองกับอาจารย์ดีกว่ามันบอกว่าจะเล่นแค่ดีเซลให้เดี๋ยวผมไปดูมันต่อ
ไม่จะเล่นปืนอะไรก็ปล่อยมาเลย อุ้ย ยาก อุ้ยมันไม่ตายโอ้โหเต็มหน้าขนาดนี้จูบขนาดนี้ลูกกระสุนเข้าขนาดนี้ไม่ตายได้ยังไงงง
เลือดมันเหลือแค่30แบบพี่เนม
First blood.
เนมมันขึ้นสังหารมันบอกว่าอัดตัวนะอัดตัวนะไม่นับ
เอ้าเมื่อกี้สังหารเหรอ
ใช่มันขึ้นสังหาร
อุ้ยแดงแบบโอ้โหงัดแดงมากเลยนะแทบจะแบบ damage เหลือแค่นิดเดียวเองอะ
แต่มันบอกว่าพี่เนมสัญญาพูดแล้วสังหารก็คือสังหารไงต่อให้
สังหารสังหารสังหารนะสังหารสังหารนี่คือสังหารนะ
ก็ยังพูด
เฮ้ยได้ยังไงอะเต็มเม็ดเลยนะทุกคนได้พี่ต่อให้สกอน ซีโร่เองจงเข้าสิงพี่
มันกำลังวิ่งไปถามพี่เนมแล้วพี่เนมพี่อยู่ไหนอะ
มาพี่ไม่ยิงพี่ไม่ยิง พี่ไม่ยิงพี่ยุติธรรม ลูกผู้ชายมา ขนาดนี้ ลูกซองเป็นอย่างนี้ตลอดเลยลูกซองมันเหมือนมันปรับ damage ลงอ่ะทุกคน แล้วมันยิงไม่ค่อยโดน โคตรทุกคนอาจจะมองไม่ทันหน่อยนะครับเพราะว่ามันไวมากไปดิ <laughs> มันไม่ไหนวะพูดอย่างเงี้ยก็ไปดิ ไปซะสิ บังอาจมาดักราชาแห่งการแกล้งได้ยังไงแถมมาเหลี่ยมกับพี่อัดตัวไป2ตัวแถมยังจะมีแบบเหลี่ยมพี่อีกนะไอ้ปะทู ไหนบอกจะไม่เล่นไหนบอกจะไม่เล่น พอเสียทรงแล้วก็เล่นเลยใช่ไหมน้องปลาทูน้องรักของพี่
เนี่ยมันตกพี่นี่มันตก
ให้มันขึ้นมาให้มันขึ้นมา เข้ามาทางนี้ เข้ามาทางนี้ อุ้ยอุ้ยไวมากทุกคนอาจจะมองไม่ทันหน่อยนะครับคนครับตึงจะตึงเลยเฮ้ย พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้แม้แต่เสี้ยววิ คือเผลอคือตายจริงทุกคนครับหลุดคือตายเลย มาทางนี้ กล่องบัง ลูกซองเต็มไม่เต็มหน่วยสักทีสิวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยถอยกลับมาก่อน
First blood.
รอบนี้ไม่โดนตัวแล้วนะเต็มหัวไอ้ปลาทู
มันบอกว่าทำไมเป้าไม่ล็อกว่ายิงไงก็ไม่ล็อกอ่ะ
ไปดิ
ผมก็เลยบอกว่าก็มันติดไอ้วอลมันก็เลยไม่ล็อก
สวยมวยเฮ้ย
มันจะยิงไกลไงมันยิงขึ้นไปแล้วพี่นึง
มุมนี้พี่เป็นคนสอนมาเองเนี่ย เย้ยเกือบแล้ว โอ๊ย
First blood.
แพ้ลูกซองมันว่าบอย พี่แพ้ลูกซองอ่ะ
มันบอกว่า ผมว่าแล้วถ้าผมเล่น AC ไม่สู้ผมเล่นลูกซองพี่เนมก็ไม่สู้ผมมันพูดแบบนี้
ยอมไม่ได้ครับทุกคนครับผมจะต้องไม่แพ้ผมเป็นคนแพ้คนได้ครับแต่ขอไม่แพ้คนที่มาแกล้งผม เฮ้ยยิงไกลอ้าวเฮ้ยกลางโคโน่เหลี่ยมอีกแล้ว ติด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  ติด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  นี่ไงจูบ
First blood.
จูบจูบหน้าดูไว้ปะทูไปดิ <laughs> คือผมบอกกันนะครับว่าผมเป็นคนถนัดปืน Desert นะครับแต่ว่าผมมักจะไม่ค่อยควักออกมาเล่นนะครับเพราะว่าคือแบบอยากจะเล่นกับคนที่แบบสูสีกันจริงๆนะครับผมถ้าแบบวันไหนหรืออะไรที่เป็นคลิปไหนที่ผมเล่นลูกซองก็คือผมไม่ได้เอาจริงนะครับทุกคน
จริง
แต่ปลาทูมันจะเก่งลูกซองครับผมบอยก็น่าจะเก่งลูกซองใช่ไหม
ใช่ผมพามันเล่นเป็นลูกซองอย่างนี้เลย
แต่ซีโร่มันเล่นได้หมดเลยทุกปืนอะ
ว้าว
ตึงโพดคือมันเรียนรู้ไวอะแล้วมันแบบเอาไปต่อยอดได้โหดมากตอนพี่สอนอุ้ยเฮ้ยไม่ตายสมองมันเครื่องฮาคิไอ้บอย ไม่เล่นดีกว่า Desert เดี๋ยวมันจะไม่ตึง เดี๋ยวมันจะไม่ตึง
มันบอกว่าช็อตนี้ยังไม่เห็นตัวเลยกูแตก
<laughs> เหมือนช็อตแรกที่พี่ยิงมันอะทุกคนครับถ้าผมเอาชนะน้องปลาทูเอาคืนได้ผมขอคนละ1ไลค์1ติดตามนะครับผมใครที่ดูในแฟนเพจผมขอตอนนี้ยังไม่ต้องกดถ้าทำได้ขอคนละ1แชร์1หัวใจนะครับทุกคนครับกดให้ผมหน่อยรอบนี้ผมใช้ M500 ดีกว่าผมเล่นขนาดนี้ผมทิ้งทุกปืนครับผมทิ้งปืนทิ้งหมวก
ตอนนี้เหมือนมันจะเอาจริงเลยพี่มันเอาลูกซองควงคู่ใจมาเลยสองกระบอกเลย
ได้พี่จะต้องเอาชนะมันด้วย M500 ถอดปืนถอดอาวุธถอดทุกอย่างถอดเกราะด้วยมา ถ้าผมชนะผมขอนะครับผมเล่นสดนะดูมาผมดูมาผม
ครับพี่มัน
First blood.
เอ้า พี่เนมให้มันยิงนิ่งๆเลย พี่เนมได้ยินไหมเนี่ย
อะไรจะยิงเพื่ออะไรเล่าจะยิงทำไมเล่ามันเออจะพี่จะยิงพี่ทำไมอ่ะมันยืนรอยิงอ่ะเอ้ยลืมไปไม่ใส่ใส่แล้วก็ต้องใส่ละใส่ไม่ใส่ก็ได้สัญญาไว้แล้วไม่ใส่
แล้วก็ เอาว่ายืน พี่มันเอามันวิ่งไปขวาแล้วพี่
เชี่ยพี่ลืมซื้อไอวอลบอยเล่นเชิง หนึ่งหนึ่งเชิง คลิก เหมือนจะออกซ้ายแต่ออกขวาเหมือนจะออกขวาแต่ออกซ้าย หนึ่งเชิง หนึ่งเชิงครับผม หนึ่งเชิงหนึ่งเชิงหนึ่งเชิง เออ อีกเม็ดเดียว ม้วนดิม้วนดิม้วนดิหนุ่มม้วนดิหนุ่มม้วนดิหนุ่ม M500 เติมเลือดเองตายไปแล้วนะครับผมถ้าแบบสกอร์ตอนนี้ผม 7-5 ไปแล้วเอาจริงๆถ้าเล่น Desert อะ หนึ่งหนึ่งเชิงหลบ หนึ่งหนึ่งเชิง เชิงตึง ไปเด้
ร้องใหญ่เลยถ้าเป็นกูยิง
วู้
โอ้มาเล่นด้วยว่ะ
กดให้หน่อยครับทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งใครที่ดูในแฟนเพจขอคนละหนึ่งแชร์ใครที่ดูใน YouTube ขอคนละหนึ่งติดตามขอคนละหนึ่งไลค์กดให้หน่อยขอบคุณครับ <laughs> โทษทีครับทุกคนครับมันดีใจไปหน่อยมันก็เลยแบบเดือดนิดนึงนะครับทุกคนเอาคืนนะเอาคืนนะครับโอเคครับทุกคนครับเอาเป็นว่านะครับผมว่าไอ้ปลาทูมันไม่ยอมแน่นอนครับมันจะรอแบบคือรอบแรกผมเผลอผมไม่ได้ตั้งตัวรอบ2มันเผลอมันไม่ได้ตั้งตัวผมว่ามันต้องมาร้องแน่นอนว่าพี่ผมขอรอบ3ได้ไหมอ่ะผมไม่ทันตั้งตัวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนครับรอบที่3ผมจะดวลกับน้องปลาทูแบบนัดกันมาเลยนะครับทุกคนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไปกดติดตามไปกดไลค์แล้วก็ไปกดดูช่องน้องปลาทูให้ด้วยแล้วกันนะครับเห็นน้องปลาทูบอกว่าถ้าถึง
มันออก
150,000 sub น้องปลาทูจะเปิดเสียงจริงนะครับทุกคนครับก็หลายคนบอกน้องปลาทูเป็นผมนะครับทุกคนครับก็ลองไปกดให้ถึง 150,000 ติดตามแล้วกันนะครับผมเผื่อเวลาน้องปลาทูเปิดเสียงจริงเนี่ยจะได้รู้นะครับว่าไม่ใช่ผมนะครับผมอ่ะโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องบอยนะครับติดตามช่องน้องบอยด้วยช่องพี่เสือ X3 นะครับผม
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้า